สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูสีของดินนะครับ กับพื้นที่ที่ผมเนี่ยใส่ฮิวมัสแล้วก็ปุ๋ยหมัก มาเป็นระยะเวลา 3 ปีนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกสละ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ผิวดินนะครับ มีลักษณะเป็นฮิวมัสแล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็มีตะไคร่เขียวๆขึ้นนะครับ ตลอดทั้งพื้นที่นะครับ เนี่ยผิวดินก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อนะครับฮิวมัสแล้วก็ปุ๋ยหมักก็ผสมอยู่ด้วยกันนะครับ เหตุผลนะครับที่ผมใช้ทั้งฮิวมัสแล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับ คือปุ๋ยหมักก็เป็น กระบวนการหมักนะครับที่เราทำขึ้นนะครับ โดยที่ว่าเราเป็นคนเลือกวัตถุดิบในการหมักนะครับ อย่างเช่นมูลไก่ มูลวัวหรือขี้ค้างคาวนะครับ จุดประสงค์นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราบำรุงผลบำรุงใบในส่วนนั้นนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นฮิวมัสนะครับฮิวมัสก็จะเป็น แร่ธรรมชาติที่เกิดการทับถมมาเป็นพันๆปีนะครับ ลักษณะก็จะเป็นฮิวมัสเข้มข้นนะครับ หน้าที่หลักๆ คือปรับโครงสร้างดิน แล้วก็ดูดซับธาตุอาหารนะครับ ถ้าว่าแปลงไหนมีการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับไอตัวฮิวมัสที่เราใส่ไปเนี่ยที่เขาเคลือบบริเวณหน้าดินแบบนี้ครับ จะทำให้เขาเนี่ย ดูดซับธาตุอาหารได้มาก แม้ฝนตกก็จะไม่เกิดการชะล้างนะครับ หรือชะล้างก็น้อยมากนะครับ เนื่องจากตัวเขาเองเนี่ย มี สภาพที่สามารถดูดซึมนะครับ ทั้งน้ำและอากาศปุ๋ยทุกอย่างได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็เป็นตัวปรับสภาพดินนะครับ อย่างที่เราเห็นก็จะมีมูลไส้เดือนนะครับ เต็มพื้นที่นะครับเห็นไหมนี่ก็คือลักษณะสีดำๆเนี่ย ก็จะเป็นฮิวมัสแล้วก็ปุ๋ยหมักทั้งหมดนะครับ ส่วนนะครับ ทางใบก็จะมีการฉีดนะครับ อาหารพืชซึ่งเป็นกระบวนการหมักทางจุลินทรีย์นะครับ นี่ก็จะเห็นเป็นเม็ดๆวันนี้ผมก็ใส่นะครับ ปุ๋ยหมักบางชนิดนะครับ ที่มีคุณภาพดีๆเนี่ย ก็จะมี ฝ้าขาวๆขึ้นบริเวณเม็ดแบบนี้เห็นไหมครับนี่ครับก็คือกระบวนการหมักที่ดีย่อยแล้วก็จุลินทรีย์นะครับ พร้อมที่จะทำงานนะ พืชก็สามารถที่จะดูดกินได้ทันทีนะครับ ปัจจุบันในแปลงสละฟาร์มคุณดินผมก็จะใส่ นะครับ ฮิวมัสแล้วก็ปุ๋ยหมักเนี่ยทุกๆ 1 อาทิตย์นะครับฮิวมัสก็จะใส่ เดือนละ1กิโลนะครับเดือนละ1กิโล ส่วนปุ๋ยหมักก็จะใส่อาทิตย์ละ 1.5 กิโลนะครับเนื่องจาก ตอนนี้ผลผลิตนะครับรอบแรกค่อนข้างเยอะแต่ผมก็ตัดนะครับตัดไปหมดแหละนี่ก็จะเป็นผลผลิต อีก1ชุดนะครับ ครั้งก่อนเคยใส่แล้วมันไม่เพียงพอนะครับ ประมาณ3กิโลต่อเดือนเนี่ยก็เลยปรับนะครับปรับใหม่นะครับ ก็อยู่ที่5ถึง7กิโลกรัมตอนนี้ครับแล้วแต่ว่าผลผลิตมากน้อยนะครับ ลักษณะใบขาดธาตุอาหารหรือเปล่านะครับ ก็จะพยายามเรียนรู้แล้วก็ ปรับนะครับ ก็จะเป็น คืออยากให้ดูแล้วก็ มั่นใจกันนะครับว่า ปุ๋ยหมักฮิวมัสเนี่ยมีคุณภาพนะครับดีพอนะครับที่จะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้ดินของเราเนี่ยซึ่งเป็นหน้าดินแดงๆแข็งๆเนี่ยสามารถที่จะฟื้นแล้วก็กักเก็บธาตุอาหารได้ค่อนข้างดีนะครับนี่ก็เป็น ผลผลิตอีกหนึ่งรุ่นนะครับเห็นไหมการติดดอกออกผลนะครับสีของผล นะก็ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับ ก็เป็น แนวทางนะครับพอเป็นแนวทางสำหรับท่านเพื่อนท่านใดที่อยากจะทำเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์นะครับ ที่ไม่ใช้นะครับปุ๋ยเคมีนะครับผมก็ไม่ได้ใช้ก็ผลผลิตก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ที่เหลือก็จะเป็นส่วนของแร่จุลธาตุนะครับแร่โดโลไมต์แร่ยิปซัมนะครับตรงนี้ก็ ผมมีข้อมูลผมลงไว้ในกลุ่มนะครับแล้วก็ใน Facebook หลักของผมนะครับยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ